สวัสดีค่ะพบกับช่องน่านนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่อง พาทุกคนไปบุกดงต้นหูปลาช่อน พบเป็นของดี ไม่ได้เป็นต้นหญ้าที่ต้อยต่ำไร้ค่า แต่มีสรรพคุณดีขนาดที่ต้นหญ้าอื่นต้องยอมแพ้เลยนะคะ ข้อมูลจากหนังสือพจนานุกรมสมุนไพรไทย ดร.วิทย์เที่ยงบูรณธรรม หูปลาช่อน หน้า 827 ถึง 829 นะคะ ต้นหูปลาช่อนเป็นพันไม้ล้มลุกจำพวกหญ้า มีลำต้นตั้งตรง เป็นพันไม้วัชพืชที่มักขึ้นตามที่ชื้น ทุ่งหญ้าโล่งๆนะคะ พบได้ในเขตร้อนของทวีปเอเชียนะคะ และจัดเป็นวัชพืชที่มีการกระจายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ และสรรพคุณของหูปลาช่อนก็คือ 1. ทั้งต้นมีรสขมฝาด เป็นยาเย็นออกฤทธิ์ต่อปอดและลำไส้เล็ก ให้เป็นยารักษาระบบทางเดินหายใจติดเชื้อนะคะ 2. ช่วยแก้หืดไอ 3. ช่วยแก้เลือดกำเดา อาเจียนเป็นเลือดนะคะ 4. ช่วยขับเสมหะ 5. รากมีสรรพคุณช่วยแก้ท้องเสียนะคะ 6. ช่วยขับปัสสาวะนะคะ 7. ช่วยลดและแก้อาการบวมน้ำนะคะ 8. ช่วยรักษาฝีในลำไส้นะคะ 9. ช่วยแก้ฝีฝักบัว ก็ด้วยการใช้ลำต้นสดนำมาต้มกับน้ำกินนะคะ ต้นสดใช้ 30-90 กรัมนะคะ ส่วนแห้งใช้ 15-30 กรัมนะคะ ข้อควรระวัง สตรีมีครรภ์ห้ามใช้สมุนไพรชนิดนี้นะคะ สมุนไพรชนิดนี้เป็นพิษต่อตับนะคะ ก่อนการใช้โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยนะคะว่าท่านเคยเห็นต้นหูปลาช่อนบ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อยากชมคลิปใหม่ก็กดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ